เปิดเทอมวันแรกเด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่เรียนหน้าที่เกรียน <laughs> โอ้วันนี้ครูจะมาสอนวิทยาศาสตร์นะว้ายโอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเอ้ยเมื่อกี้ตกใจหมดอ๋อครูดนตรีนี่เองเฮ้ยแล้วก็ตกใจนึกว่าจะพี่ <laughs> ว้าว เอ้ยติดได้แล้วแจนักเรียนเอาเฮ้ย <laughs> ว้าว โอ้เอ้ยแกไม่ทำการบ้านไหนก็ดูหน่อยสิโอ้โหคุณครูตายชมพูนี่ไข่โยนมาวันนี้โมโหเลยนะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาไอ้นี่กันแล้วเล่นมือถืออยู่เลยดีกว่าพบกับผมอีกแล้วนะครับ YeaSayRuai นะครับรายการที่กวนเซนตีที่สุดในประเทศไทยนะครับนี่โยนเลย เฮ้ยใครโยนระเบิดไปว่าเมื่อกี้เฮ้ยโอ้โหตู้โห ครูโมโหแล้ว เฮ้ยครูโมโหแล้วครูใจเย็นใจเย็นนะครูโอ้โหนี่มันมาจาก R.e.p.O นี่หว่านะครับโอ้โหผมไม่มีงบที่จะแบบว่าไปเล่น R.e.p.O นะครับผมก็เลยมาเล่นแบบนี้แทนน่ะโอ้เดี๋ยวอะไรเดียวเฮ้ยโหดกันหมดเลยอ่ะโอ้โหเหมือนเลยอ่ะอุ้ยเฮ้ยนี่มันโรงเรียน R.e.p.O นี่หว่าโอ้โหเนี่ยครับโรงเรียนหุ่นกระป๋องโรงเรียน Android โอ้เรียกได้หมดเลยนะโอ้โยนใส่หัว <laughs> ย่อ อุ้ยเวทนะครับไอ้ส้มครับไอ้ส้มครับกูไอ้ส้ม <laughs> โยนครับนี่โอ้โหตา จะถลนอยู่แล้วเนี่ยก็ซื้อของก่อนนะนี่อุ้ยซื้อฉี่มาแล้ว
เดี๋ยวกู
<laughs> โอ้ยเจ็บฉี่โอ้ โอ้ยชิมช่องแตกแล้ว โอ้ เจ็บฉี่ โอ้ my god เหี้ยฉี่นี่ทั่วห้องกระดาษนี่อะไรอย่างนั้นเหรอเนี่ยเฮ้ยกู เฮ้ยกูอ๋อนึกว่าจะตีเราโอ้โหตกใจหมดโอ้โห นะครับโอเคไม่เป็นไรเอ้ยเราฉี่ต่อได้เนี่ยนะครับโอ้มันมีฉี่แตกด้วยมันมีแบบว่าโยนดินสอโยนอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นเกมแนวแกล้งครูนะก็เป็นอะไรที่มันดีเหมือนกันนี่เฮ้ยใครมันโยนดินสอมาวะใหญ่รู้นะ <laughs> นี่ โอ้ยไม่โดนเอาใหม่โอ้ยไอ้ส้มครับไอ้ส้ม นี่ครับโอ้นี่โยนกระดาษนี่ฉันเห็นนะเห็นอะไรครับครูนะครับครูนี่แบบว่าอย่างมันยำเอ้ โอ้รักหัวคมๆรักหัวคมๆเพื่อนขำเนี่ยอย่าให้ฉันรู้นะฉันจะทำโทษได้หมดเลยไอ้พวกเธอเนี่ยเกรียนกันไปตอนนี้เรามีฉี่แล้วเรามีอะไรอีกนะมีแต่กระดาษใช่ไหมตอนนี้เงินน่าจะยังไม่พอที่จะซื้อไอ้พวกเนี้ยนะฉี่ก่อนแล้วกันฉี่
ตอนนี้เรามี
<laughs> อุ้ยครูหันมาแล้วครูหันมาแล้วเดี๋ยวครูรู้เฮ้ยได้เวลาแล้วโอ้จงท่วมซะย่า โอ้มาแล้ว เดี๋ยวเขาเฮ้ยเรากินน้ำเยอะกันไปหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โห โอ้ครูขำเฮ้ยเพื่อนขำเพื่อนขำครู โอ้เนี่ยเขา เอ้ยอย่าให้รู้นะใครเป็นคนฉี่ เออนะครับโอ้ครูเพื่อนโยนแมงสาบมาแล้วเนี่ยฉันโมโหแล้วนะว่าเธอจะแกล้งฉันไปถึงไหนอะฮะ นะครับโอ้ครูหัวร้อนหัวร้อนนะครับหัวร้อนจริงนะครับดินสอดินสอลากหัวคมๆไว้เย้ โอ้โหโอ้ ไอ้ส้มแน่เลยเนี่ยไอ้ส้มทำฉันแน่เลยเนี่ยฉันเห็นหลายรอบแล้วเนี่ยใกล้ๆฉันมีแต่ไอ้ส้มเนี่ยเฮ้ยนะครับนักเรียนส้มนะครับอุ้ยนักเรียนส้มถูกจับจ้องแล้วครับตอนนี้นะครับ เฮ้ยมาตอดมาตอดมาตอด เฮ้ยมาตอดใส่ครู นะครับไอ้ส้มโดนแน่ส้มโดนแน่
Oh no!
โอ้โหไอ้ส้มโอ้โหโดน dropkick เข้าไปโอ้ my god
ไม่อยากให้ครูรู้นะว่าใครแกล้งครูเฮ้ยครูจะทำโทษให้หมดเลยเนี่ยเฮ้ยเอาไม้เรียวยมตีตูดเลยเฮ้ย
นี่ครับนี่ครับเราก็จะเสกหนูออกมานี่หนูหนูหนูจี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 ล่ะ โอ้ครูหนีหนูแล้วหนูหนูจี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  โอ้เพื่อนทั้งห้องก็ไม่มีใครคิดจะช่วยกูเลยเหรอวะเนี่ยไม่มีฮีโร่อะไรอย่างนั้นด้วยโอ้ my god โอ้หนูก็เอ้ยจงฟังนะนักเรียนนี่ครูเริ่มหมดความอดทนแล้ว โอ้ my god โอ้โอ้ครูตายชมพูแบบว่าวิ่งหนีหนูทั้งห้องเลยครับ โอ้ my god โอ้ my god นะครับโอ้นี่มีโยนกระดาษด้วยโอ้โมโหแล้วโอ้ใจเย็นๆโอ้ใจเย็นๆเนาะโอ้ยโอ้ยจะเต็มหลอดแล้วจะเต็มหลอดแล้วโอ้ครูโมใกล้ขั้นสุดแล้วจะกลายเป็นปีศาจแล้วอีกนิดเดียว จะกอดก็ดีกูจะกอดก็ดี เฮ้ยโมโหแล้วเนี่ยเฮ้ยหัวไฟไหม้แล้วเนี่ยเฮ้ย โอ้ย้อนหนูจีจีโอ้ หนูอีกแล้ว โอ้ครูกรีดลั่นห้องเลยโอ้โอ้นะครับหนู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  โอ้ครูโดนหนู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 ไล่ตามแล้ว เฮ้ยจงฟังนะนักเรียนเฮ้ยทำการบ้านจ้าเฮ้ยโอ้นะครับอุ้ยครูเขาจริงจังมากเลยนะเนี่ยโอ้โหนะครับแต่ทั้งกระดานนี่ครูเขียนแต่ back to school เนี่ย เออนะครับครูไม่มีแบบว่าหลักสูตรเลยนะใช่ไหมเนี่ย โอ้ครูน่าสงสารครูมากเลยอ่ะโอ้โหหลอดจะเต็มแล้ว I love I love นะครับครูใจเย็นนะครับครูใจเย็น เอาที่ผมร้องเพลงครูใจเย็นแล้วเนี่ยโอ้โหเนี่ยโอ้เพลงมาจาก IPO อะไรนะครับเนี่ยออริครับแบบดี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 เออโดนหัวไปดีโอ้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  ไม่ไหวแล้ว เออนี่จะผิดอะไรเนี่ยนะครับไอ้ส้มโดนตีนะครับ โอ้ครูตอนนี้อยู่ในโหมดบ้าคลั่งนะครับ นะครับคิดจะตีคิดจะถึงครูสีชมพูนะครับครูต่ายชมพูนะครับ นี่โยนนะครับเรียบร้อยนะครับครูเปิดโหมดเอาจริงแล้วนะครับโอ้ โอ้ teacher นะครับเอ๊ะแต่เพื่อพวกเธอไม่ฟังที่ฉันสอนนักเรียนและแกล้งฉันฉันก็ไม่ไหวอีกต่อไปแล้วนี่แปลงร่าง เฮ้ยครูเอาจริงเฮ้ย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 ครูหมุนเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
มาแล้วจะไม่ใช่ครูของพวกเธอจะคือปีศาจมาแล้ว จะกลายร่างเป็นปีศาจจะกินพวกแกเดี๋ยวนี้แหละ
อุ้ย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 มันจะเอาหมัดทุบเราแล้วอุ้ยนี่ครับอุ้ยนี่ต้องเจอนี่นะครับนี่โครงโต๊ะของเรานี่ครับโครงโต๊ะนี่โยนโครงโต๊ะเข้าไป โอ้ยโยนโครงโต๊ะใส่หน้าครูเลย โอ้ยนะครับอย่างเมามันเลยทีเดียวไอ้โครงโต๊ะโอ้ยอยากกับไม้เท้านี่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 โครงโต๊ะโครงโต๊ะ
เจอคัตเตอร์พอดีเลย คัตเตอร์คัตเตอร์เล็งเล็งก่อนเล็งก่อนอาจุบับนี่โยนคัตเตอร์ใส่ปากเลย
โอ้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 นี่เจอไม้เท้านี่โครงโต๊ะนี่โครงโต๊ะโอ้นี่ครับนี่ครับดินสอดินสอ I have a pen นี่นี่นี่โอ้เลือดมันเหลือ2แล้วโอ้ง่ายๆได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะเป็นฮีโร่เองเย้ เฮ้ยอย่าโยนเอาไม่โดนไม่โดนไม่โดนเฮ้ยเลือดเหลือ2แล้วอีกนิดเดียวโอ้โอ้เลือดเราเหลือหนึ่งเลือดโอ้เอามันแพ้แล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ยนะครับโอ้ ไม่ เอา Crazy Teacher ถูกกำจัดแล้วโอ้ครูบ้าคลั่งนะครับเรียบร้อย
ต่อไปเราก็มาต่อ chapter ที่2กันเลยนะครับน้องๆนะครับ chapter ที่2มาแล้วนะครับ
โอ้นี่ครูดนตรีอย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับคุณครูนะครับโอ้นะครับเพื่อนๆก็พร้อมแล้วถือดินสอมาพร้อมเรียนหรือพร้อมโยนใส่ครูมาเนี่ยนะครับ ใจเย็นๆนะเพื่อนๆเรามาเพื่อเรียนดนตรีด้วยนะนะครับโยนใส่หน้าเลยนะครับน้องๆหนูๆห้ามทำแบบนี้นะครับนี่เป็นแค่เกมนะครับนี่อันนี้คืออะไรนะเนี่ย อันนี้คือโยนกระดาษไปก่อนแล้วกันนี่โยนกระดาษก่อนนะครับคือผมกำลังเลือกของนะครับทุกคนว่าจะเอาอะไรดีนะอันนี้ก็ดูโฆษณาอย่างนั้นเลยคงจะไม่ไหวหรอกนะงั้นฉันขอซื้อแบบเงินนี้แล้วกันนี่ <laughs> Slingshot นะครับ Angry Bird ว้า นะครับอ้าว เรียบร้อยเลย Angry Bird ไปสักครูนะครับ วินะครับไม่หนูวิชา Angry Bird นะครับครูนะครับนี่ครับ
โอ้ยเจ็บนะเนี่ยนักเรียน
นะครับคุณครูก็จะประมาณอายุหลายปีเลยนะครับทุกคนโอ้โหนะครับโอ้เขาสอนดนตรีมายาวนานจนแขนงอกเป็นสุคุนะเลยทีเดียว หนูนะครับโอ้ยเยอะนี่ครับผมโยนหนูไปเองนะครับนี่ครับเพื่อนก็ถือดินสอพร้อมแล้วนะครับโอ้แล้วก็ชิวๆนะครับแล้วก็ต้องเก็บโน้ตดนตรีให้ได้นะครับถ้าเก็บไม่ได้แหละอาจจะตุยได้นะครับโอ้ยนะครับโอ้เพื่อนตกใจอะไรเฮ้ยเพื่อนตกใจอะไรโอ้นะครับโอ้ครูเดินแบบว่าโอ้โหทะลุดินเลยอ่ะนะครับโอ้ครูชี้แล้วเอ้ยพวกเองระวังนะเฮ้ยครูชี้เองแล้วนั่นน่ะเฮ้ยครูส่งโน้ตแล้วโอ้ยนะครับนี่แทงคอโอ้โห นะครับ นะครับโยนได้หวาดเสียวมากนี่โยนใส่หน้านะครับกระดาษนะครับโอ้โหโคตรมันเลยทีเดียวอันไหนดีอันไหนดีนะคิดไม่ออกเลยกระดาษไปก่อนแล้วกันนะครับครูตังไม่พอนี่ครับโอ้50แล้วเฮ้ยอันไหนดีนะโยนดินสอก่อนนี่ <laughs> นะครับผมจะปั่นครูแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าครูก็จะแบบว่า <laughs> จนกว่าครูก็จะกลายเป็นเรื่องปีศาจที่แท้จริงนะครับโอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อนตาถลนอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชวนดูอะไรเฮ้ยมาเล่นเฮ้ยนี่ไม่ใช่เวลาเล่นเกมนี่คือเวลาแกล้งครู
นะครับโอ้โหนะครับเพื่อนเพื่อนเขาสามัคคีกันมากโอ้ยอยากจะเอามาเจอรวมพลัง นะครับผมก็โยนไปแล้วคัตเตอร์เมื่อกี้นะครับโยนหนู
ว้า หนู ใครโยนหนูมาโอ้ครูตกใจหมดอ่ะ ไว้นี่นายดูนี่ดิโอ้โหโคตรมันเลยฉันอัดคลิปไว้ด้วย จะเอาไปตัดต่อลง TikTok เนี่ย
โอ้นะครับ นะครับโคตรมันเลยเดี๋ยวนะครับโอ้โหนะครับการแกล้งครูที่แบบว่าสนุกที่สุดในโลกนะครับโอ้โห ดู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  นะครับโอ้โหใครมาจะเอาหุ่นยนต์หนูมาแกล้งครูแบบนี้บ้างวะมันคงไม่มีหรอกนะนะครับ นะครับนะครับครูตกใจหมดนะครับนะครับถ้าเป็นเด็กไทยคนจะซื้อตุ๊กแกตัวใหญ่ๆนะครับเป็นอะไรนะตุ๊กแกของเล่นนะครับมาแปะบนบอร์ดอะไรอย่างเงี้ย นะครับอันนั้นก็แกรนนะครับนี่ครับนะครับ กดเลยกดเพลงกดเพลงนะครับโอ้ของเล่นแกล้งเพื่อนที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นระเบิดตดนะ นะครับโอ้ my god นี่มัน evil รักชัดๆอ่ะนะครับโอ้โหครู คุณครูโมโหแล้วไม่ใช่ครูตกใจระเบิดนะครับ
นะครับสำหรับผมนะครับสำหรับ
ครูคนนี้นะครับครูคนนี้ใจดีกว่าต่ายชมพูเยอะเลยนะครับ นะครับคุณครูตนดีที่ใจดีจุดแล้วนะครับไม่เคยลุกมาตบนักเรียนเลยนะครับ นะครับนี่ครับมีแต่ผลอย่างเดียวนะครับโอ้โหคือแกแบบว่าใจดีมากเลยนะเนี่ยโอ้โหขนาดเราโยนแบบว่าดินสอใส่หน้าใส่ตาแกขนาดเนี้ยดูดิโอ้โหเข้าปากแล้วเนี่ยเฮ้ยคุณครูโกรธบ้างอะอุ้ยผมอยากเห็นครูโกรธเนี่ยเอ้ยหรือว่าตอนครูเป็น last boss จะโหดมากวะเนี่ยเฮ้ยผมเสียวๆอยู่แล้วเนี่ยโอ้ my god เฮ้ยอย่านะเฮ้ยคุณครู คุณครูอย่านะ โอ้คุณครูอย่าโหดนะคุณครูโอ้ดิโยนเลยฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้วนะ คุณครูคุณครูคุณครูโง่มากเลยไอ้ยังไม่ไหวแล้วไม่ส่งไม่สอนแล้วดนตรี หน่อยแปลงร่างเป็นซูคูนะ ไม่ใช่แล้วนี่ครับโอ้แล้วก็นะครับปุ้มนะครับระเบิดอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้ว
บู
นะครับ เฮ้ยคุณครูกลายเป็นหมาไปแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้ my god โอ้เนี่ยก็มาแล้ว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 เฮ้ย teacher teacher โอ้ teacher โอ้ good afternoon โอ้ good morning โอ้โยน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 เอ้ยนี่นะครับโอ้ โอ้กงจักรโอ้ครูมีอะไรไม่รู้อ่ะเฮ้ยกลองกลองกลองเฮ้ยระวังกลองให้ดี นะครับตอนนี้เราเป็นความหวังของเพื่อนๆนะครับทุกคนเฮ้ยโยนกระดาษนะครับโอ้เป็น last boss ที่โหดที่สุดอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โห โดนไฟช็อตโดนไฟช็อตนะครับเฮ้ยโดนปืนสายฟ้าไปซะอุ้ยอุ้ยเคียวชิกิมุราสกิเฮ้ยอุ้ยคุณครูเป็นโกโจจริงด้วยอ่ะเฮ้ยคุณครูเป็นโกโจจริงโอ้ my god เฮ้ยเอาไงดีวะเฮ้ยอันนี้ละกันเฮ้ยเอาไปเฮ้ยนี่สเปรย์เฮ้ยสเปรย์เสียงนะครับโอ้เรียบร้อยโอ้ยหน้าจอพลิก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 เอ้ยนะครับมือเลื่อนมือเลื่อนนะครับโขงเก้าอี้ครูจะใช้เคียวชิกิมุราสกิแล้วนี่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 เฮ้ยผมไม่ยอมให้ครูใช้หรอกเฮ้ยอาจารย์อาจารย์อย่านะนี่นี่นะครับโอ้อาจารย์โกโจจริงด้วยเฮ้ยจะดูไม่มีผิดเลยอ่ะเอ้ยนี่นี่นี่โอ้ยเคียวชิกิมุราสกิแล้วครูยาว เกือบไปแล้วเฮ้ยเหลือ3แล้วเก็บได้ไหมอุ้ยเก็บไม่ได้เฮ้ยเก็บไม่ได้เฮ้ยเพื่อนไม่ โอ้เพื่อนเราจะตายกันหมดแล้วเพื่อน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 สู้มันดิเฮ้ยนายยังสู้มันเฮ้ยไม่เฮ้ยโอ้โหโอ้ยเหลือ3แล้วเฮ้ยคุณครูผมขอโทษย่า โอ้ my god นี่ฉันรู้สึกผิดมากเลยเนี่ยพวกครูเขาใจดีมากเลยอ่ะ เรียบร้อยคงไม่ได้ชื่อเคซี่ teacher นะวันนี้ครูจะมาสอนวิทยาศาสตร์ให้นักเรียนฟิสิกส์เคมีอ๋อครูดูอยู่นะอย่าโยนนะ คุณครูรู้ได้ยังไงวันนี้นี่ฟิสิกส์เคมีเหรอวันนี้เราจะมาเรียนไงเฮ้ยดูไอเดๆนะเฮ้ยเราจะทำให้มัน best match ที่สุดนะนักเรียนนะ oh my god โอ้โอ้นี่เฮ้ยเรียบร้อยเฮ้ยใครมันกดสเปรย์ระเบิดวะเนี่ยไอ้สเปรย์เสียงนะครับเพื่อนๆหดตัวกันหมดเลยนะครับ นะครับ oh my god ครูโมโหแล้วนะโอ้นี่มันโรงเรียน Android จริงๆด้วยอ่ะเฮ้ยฉันสนุกมากเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยสีเขียวเฮ้ยสีเขียวจะจับจ้องนะครับนี่ครับโยนนี่ใครมาโยนมาวะเนี่ยนะครับให้ครูแบบว่าสังเกตสีเขียวนะครับเรามองที่สีเขียวนะครับเฮ้ยแล้วครูนั่นแหละเฮ้ยสีเขียวมันผิดไปนะครับเฮ้ยสีเขียวมันถือไม้สาบด้วย เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยว่าแล้วเชียวโอ้สีเขียวมีพิรุธตั้งนาน โอ้ยแมงสาบโอ้ยจะเกลียดแมงสาบจะรักสะอาดเนี่ย นี่เขาโอ้โห เฮ้ยคุณครูใจเย็นมันก็แค่แมงสาบโอ้ยออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะเฮ้ยคุณครูเฮ้ยครูใจเย็นใจเย็นโอ้ยไม่ใจเย็นแล้วเว้ยใครเอ้ยใครแอดไปอย่างเดียวเฮ้ยโยนดินสอเลยนี่นะครับ ไม่รู้ใครโยนมานะครับนี่ของเรานะครับโยนดินสอนะครับ เฮ้ยโมโห แกล้งครูแกล้งครู
เฮ้ยมันเอาอีกแล้วเดี๋ยวพวกนี้เฮ้ยลองไปดูหลังเรียนดิ ไม่มีอะไรเราโอเค
นะครับ นะครับเมื่อกี้มันมีตัวถือหนูด้วยนะครับว้าว้าว้าหนูโอ้ยเกลียดหนูนะครับว่าแล้วมันต้องโยนหนูโอ้โห นะครับคิดไม่มีผิดเลยนะครับโอ้โหโยนหนูเลยนะครับ นะครับโอ้ยตกใจนะครับว่าตกใจอะไรนักเรียนเอ้ยอย่านะอย่านะนะครับเขามีแต่เอากินขนมในห้องเรียนนี่แกล้งครูเยอะมากเลยไม่มีใครเอาแอบเอาขนมมาบ้างหรือไงเนี่ยฮะเอ๊ะที่อยากจะกินขนมแล้วเนี่ยนะครับโอ้ยตกใจนะครับผมช่วยเพื่อนนะครับเมื่อกี้นะครับหดเลยหดเลยนะครับโอ้ยตกใจหมดเลยนึกว่าจะมีอะไรซะแล้ว นะครับโอ้โหคุณครูไม่มีอะไรหรอกนะครับเอ๊นะครับเมื่อกี้มันเป็นแค่เสียงเสียงเตรถนะครับไม่มีอะไรโอเคโอเคกลับมาเรียนกันต่อนะครับโอ้นะครับโอ้ยดินสอดินสอดินสอเฮ้ยเจ้าโอ้ยไม่โดนไม่โดนเฮ้ยเจ้าโอ้ยใครมันโยนมาว่าแม่นจังเลยต้องขอชื่นชมเฮ้ยจะก็เป็นอาจารย์ฟิสิกส์ด้วยนะโอ้หลังห้องไม่มีใครแล้วครับครูไม่มีเลยครับไอ้ส้มครับไอ้ส้มไอ้ส้มไอ้ส้มเฮ้ยต่อไปก็โยนดินสอย่า
ส้ม ใครตดวะเนี่ยเหม็นเฮ้ยโมโหแล้วนะเฮ้ยใจมันเป็นเรียนนอกสถานที่ดีไหมเนี่ยเรียนข้างนอกเลยสวนสาธารณะเฮ้ยโมโหแล้วนะโมโหนะจับต้มยายหมดเลยโยนแมงสาบใครมาโยนแมงสาบมาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแมงสาบกลัวกลัวแมงสาบโอ้แมงสาบแมงสาบโอ้
นะครับครูวิทยาศาสตร์ที่แบบโอ้โห นะครับกลัวแมงสาบสุดขีดมากเลยเนี่ยนะครับโอ้ยอย่าคุยกันโอ้โห my god โอ้โหคุณครูโอ้ยครูเห็นครูเห็นเลยชิบหายเอาละนี่กายังไม่แม่นยำเท่าไหร่เอาใหม่เอาใหม่เอ้ยจ้าครูโกรธแล้วเฮ้ย teacher furious อะไรเนี่ยโอ้ยซีเรียสแล้วโอ้ my god โอ้ my god เอ้ยโยนเอ้ยครูเห็นชิบหายแล้วเอ้ยครูเอา เออถูกลดไป 30%แล้ว นะครับผมก็จะต้องโหถูกกระดานเหรอไม่นะโอ้ ไม่เป็นไร
ช่วยจะดาวิชานินจา
เสร็จแล้วครับอาจารย์โอ้มันเสร็จเร็วจังเลยวะเนี่ยโอ้โหทำอย่างรวดเร็วให้ผ่านให้ผ่านนะครับโอ้โหทำความสะอาดได้อย่างเนียบเลยเฮ้ยดีมากเฮ้ยกว่าครูจะทำให้จานกระดานสกปรกแบบนี้ครูต้องใช้ชอล์กไปมากเท่าไหร่เธอรู้ไหม
เราจะถืออะไร
นี่ตีหัวเลย ร้องเลย
เขาเรียกว่าเชือดไก่ให้ลิงดูยังไงล่ะ เฮ้ยเปิดหนังสือก็ได้แล้วเฮ้ยฉันเห็นนะเฮ้ยตาวิเศษตาวิเศษเฮ้ยเห็นนะเห็นนะเฮ้ย
เฮ้ยครูผมดูการบ้านอยู่ครับผมดูการบ้านครับ โอ้ ผมดูการบ้านอยู่ครับกำลังจะเขียนเลยครับ
เฮ้ยโอ้ตดจะตดเองโอ้ยเหม็นตดโอ้ยวุ่นวายจริงๆห้องนี้เฮ้ยห้องเอดิเฮ้ยเกรียนจริงๆคนโคเอนดอยเกรียนเฮ้ยใครว่าฉันหัวเกรียนนะเฮ้ยไอ้ส้มใช่ไหมไอ้ฉันผิดอีกแล้วเหรอ เฮ้ยไอ้ส้มนี่มันเกรียนจริงๆ
มองอะไรส้มไม่เคยเห็นคนหล่อหรือไงเฮ้ย
ส้ม
ถ้าพูดเรื่องหุ่นกระป๋องฉันนี่เท่ที่สุดแล้วในโรงเรียนนี้นะครับอ๋อเยี่ยวเลยเยี่ยวอ๋อเยี่ยวแตกแล้ว โอ้ยกินน้ำเยอะเกินพระเจ้า เฮ้ยใครมันฉี่วะเนี่ยเฮ้ยเหม็นเฮ้ยเหม็นเยี่ยวสกปรกเฮ้ยเยี่ยวท่วมห้องเลยเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้แล้วนะนักเรียนนะอ้ายสดชื่นจังเลยอยากจะอยู่สวงสวรรค์เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนมาดูเราเต็มเลยอ่ะเฮ้ยนักเรียนอย่าเยี่ยว ไอ้นี่มันเยี่ยวแล้วมันเยี่ยวแตกแล้วเพื่อน
เฮ้ยต่อไปโยนดินสอโยนดินสอเฮ้ยโยนดินสอดีกว่า
ไม่โยนดีกว่าแล้วเล่นเยี่ยว เออเขายังชั่วเอ้ยนี่มันโสโครกจะมันเลย ไอ้นี่มันเยี่ยวแตกเฮ้ยเฮ้ยนักเรียนอย่าเยี่ยวแตกโอ้ ทั้งเยี่ยวโอ้ทั้งเยี่ยวทั้งดินสอกูไม่ไหวแล้วอ่ะ โอ้ครูล้มเลยอ่ะเอ้ยฉันเฮ้ยบอกแล้วไงให้หยุดได้แล้วเฮ้ยเพื่อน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 หยุดเล่นเกม
แล้วก็ไม่มีคนแอบเล่นเกมไม่ส้มจะโดดอีกแล้วเหรอ
อ้าวโอ้ยส้มนี่ฉันหมันเขี้ยวครูตีส้มเพื่อนผมนี่
เอาเฮ้ย
เอ้ยได้โยนกระดาษเลยใครมาโยนมาอีกนักหนาวะเนี่ยเฮ้ยฉันจะแปลงร่างแล้วเนี่ยเฮ้ยจะเห็นชิ้นเลยนิดเดียวเฮ้ยเดี๋ยวหนูจีดโอ้ยไม่ไหวแล้วเฮ้ยส้มจะไปเธอใช่ไหมไม่ใช่ผมครับ
โอ้ยส้มไหม หนูกลัวหนู เฮ้ยกลัวหนูเฮ้ยถึงจ้า ใครมันอันนี้วะเนี่ยเฮ้ยเปิดเสียงอย่างดังเลย
เฮ้ยครูแปลงร่างแล้ว
เฮ้ยมาแล้วจะจบวิศวะเคมีมาจบมาทุกอย่างเอาแล้วนะกอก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 แปลงร่างโอ้กอก
ฉันคือ
REPO UFO ยังไงล่ะ มีดริลด้วย โอ้มีสว่านเนี่ยจะจอดทะลวงพวกแกหมดเลย
โอ้ my god โอ้ my god โอ้คุณครูคุณครูผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าร่างจะโหดอย่างนี้เฮ้ยสว่านทะลวงสวรรค์ทะลวงอะไรครูโอ้ my god โอ้ โอ้ดินสอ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 เฮ้ย I have a pen I have a หัว หัวคุณครูโน โอ้นี่โยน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 มีของโต๊ะของโต๊ะไอ้จ้านี่ครับโอ้โยนของโต๊ะโยนของโต๊ะจ้าโดดโดดเฮ้ยเพิ่งรู้ว่าโดดได้ด้วยโอ้นี่เราโง่ตั้งนานเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้โห นี่เขาเพิ่งรู้ว่ากระโดดเนี่ยได้เท่ขนาดนี้โอ้โยนเลยโยนเลยโอ้โห โอ้โหโอ้ย
พวกแกเฮ้ยแกเกลียดฉันจะก็ต้องจัดการพวกแก โอ้ my god
เฮ้ยคุณครูเจอคัตเตอร์คัตเตอร์มาแล้วนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเพื่อนโยนนาฬิกาเออโยนนาฬิกาไปดีโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้หลบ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 แบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้ my god เฮ้ยโยนโยนหินโยนหินโอ้ดินสอดินสอเฮ้ยดินสอเอ้ยลากหัวกลมๆลากหัวกลมๆนะครับโอ้ my god เฮ้ยปืนไฟฟ้า โอ้ว้าวว้าวไม่เอาดีกว่าเอ้ยโยนโยนโยน
แกเลิกพูดคำว่าโอ้ my god ได้ไหมวะเนี่ย
ไม่ได้ครับครูมันเป็นเอกลักษณ์ของผม โอ้ยเลือดเหลือหนึ่งแล้วเฮ้ยได้เวลาแล้วเฮ้ย One Punch Man มาแล้วเว้ยเฮ้ยคุณครูเฮ้ยคุณครูดูนี่นะเอ้ย One Punch เลยว้า เฮ้ยไม่ตายไม่ตายครูไม่ตายเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ย Two Punch Man นี่ Two Punch Man อ้อ ไม่ไหวแล้ว เนี่ยครับระเบิดเลยเออเรียบร้อยภารกิจของเราเสร็จสิ้น